อันนี้นาซาประเทศไทยใช่ไหมเนี่ย บอกเลยว่าเจ๋งมาก คือแบบ มันน่าอยู่อ่ะแบบโอ้โหอะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ Space Inspirium นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่กับรายการไอกาอิพาทัวร์อยู่กับผมบอลไอกาอินะครับ แล้วก็ มือกล้องระดับจักรวาลวันนี้เราก็มาดูจักรวาลกัน ก็คือเป็นอวกาศนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
นะครับต้องใช้นี่
อ๋อ เหมือนแบบว่า
ไอ้นี่มัน
ตอนนี้เราอยู่มาอยู่นอกกาแล็กซี่แล้วอะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำเนิด สุริยะนะ กำเนิดสุริยะ
ระบบสุริยะ
โอ้ ระบบสุริยะก็ที่เราอยู่แหละ หลังอุ้ยกำเนิดมาราว สี่จุดหก พันล้านปีก่อน
ไปดาวเป็น
นะครับ
ขึ้น
เกิดจากแก๊สและฝุ่นรวมตัวกันนะครับ เหลือเชื่อคุณคุณว่าเหลือเชื่อปะที่ทำแค่หมอกควันแก๊สฝุ่นทำให้เกิดเป็นดาวได้ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอัศจรรย์นี่คือน่าจะเป็น ลำดับการกำเนิดเอกภพ
ตอนนี้คุณบอลก็ได้ทำการขึ้นไปบนเครื่องย้อนเวลานะครับ อันนี้เครื่องอะไรนะครับพี่
อ่าจำลองการเดินบนดาวอังคารครับจะให้ลูกค้าลองเดินไปกลับครับผม
อ่าก็จะเป็นการเดินบนดาวอังคารของคุณหนุ่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เนี่ย <laughs> นะครับก็คือจะแบบทำเป็นการจำลอง ระบบดาวอังคารน่ะแรงโน้มถ่วงมันจะ น้อยกว่าโลกนะครับ อ่าเวลาเราเดินตัวก็จะลอยผิดเป็นปกติ อ่า สุดยอดจริงๆ
อันไหนหนักกว่าครับ
อันนี้หนักกว่า
ทำไมครับ
ก็ น้ำมวลไงเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจปะอันนี้เขาให้เล่นอะไรรู้ปะ ก็คือให้เราทายว่าอันไหนจะเบา
อืม
อันนี้เป็นนัก นักดาราศาสตร์โบราณนะครับ ของแผ่น โอ้ยต้องต้องมาทั้งวันนะบอกเลยการที่ผมจะอ่านให้หมดแล้ว
อืม
ถามว่าผมคืออันนี้แม่งเป็นจุดที่ผม เรื่องราวที่ผมชอบมากเลยผมเป็นพวกแนวนี้อยู่แล้วอะสไตล์ผมนะ
ใช่ มวลเบามวลหนักใช่ครับ มวลท้องอะไร อริสโตเติลไม่ว่าจะเป็นพีทาโกรัสนะหรืออริสโตเติล อริสตาคัสนะครับ เยอะมาก เสียงผมเบามากใช่ไหมครับ ว้าว มี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้วยครับ สี่สี่เก้า หลายคนผมยังไม่จื่อเลยครับหลายคนผมจื่อไม่หมดนะฮะโอเค โอ้เป็นว่าไทม์ไลน์ครับไทม์ไลน์
ลิงไปใช่ไหม ถือว่าต้องให้เกียรตินะ ลิงแชมเปญซีนะครับชื่อแฮมนะครับ
ชื่อแฮมครับ เจอมนุษย์ต่างดาวด้วย เจอมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับผม <laughs> ว้าว อันนี้มัน ยู เอส Enterprise เนี่ยว่ะ ครับ เสียดายนะเวลามีน้อยไปหน่อยนะครับทุกคน
คือผมเก่งที่สุดแล้วอะ คือ คนอื่นเขาต้องใช้ อวกาศ
อ่า เพราะคุณเป็นวิญญาณเนี่ย ขาคุณไม่มี
เป็นไม่ใช่
จริงๆคุณต้องไปยืนบนนู้นเว้ย บอล
คือยาอันนี้รถที่ใช้สำรวจดาวอังคารที่ ที่อยู่ใน
ดูบอลครับ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่โบนัสใช่โบนัส
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย หลบครับหลบอ่าต้องหลบครับผม เฮ้ย โดนเลเซอร์ โอ้ยอยากให้คุณหนุ่ยลองมากเลย
เฮ้ย เฮ้ยดูดู ลงไปนอนกับพื้นเลยครับ <laughs> ดูโคตรอินนะ
เฮ้ยได้ได้ได้ปืนกล
ได้ปืนกลนะครับ
หน้าจอข้างนอกเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวค่อยค่อยดูในคลิปเลยกัน
อุ้ยโห
โอ้ slow motion
ครับ
โอ้สุดยอดครับ
คือ สุดยอดเลย อ้าวทำไมเราถึงไม่ลอยออกจากโลกเพราะว่าแรงดึงดูด รู้ไหมเขาถึงเอาแอปเปิลมา
ทำไมครับ
ก็เซอร์ไอแซคนิวตันนี่นี่ให้ดูให้ดูภาพจะรู้เลยว่าน้ำขึ้นน้ำลงเกิดยังไงถึงจะ เข้าใจในถึงจะ get ใน นี่ครับ ถ้าดวงจันทร์อยู่ขนาดอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
น้ำก็จะขึ้นส่วนนี้ที่ดวงจันทร์หันมาเห็นไหม น้ำจะขึ้นตรงนี้แต่ถ้าดวงจันทร์อยู่นี้น้ำก็จะขึ้นตรงนี้ส่วนที่เว้าออกไปก็คือน้ำส่วนนั้นจะลด
ครับ
อ่านี่คือน้ำขึ้นน้ำลง
เปิดสุดแล้ว
เชื่อว่าตอนเด็กๆ หลายคนคงเคยสงสัยว่า เวลาเรามองลูกโลกที่ลอยอยู่กลางอวกาศ ผู้คนที่อยู่ทางส่วนล่างของโลกทำไมถึงไม่หลุดจากโลก
ทำ machine
และเรามักได้คำตอบที่รู้กันดีว่า เพราะโลกมีแรงโน้มถ่วง แล้วเรารู้จักคำว่า แรงโน้มถ่วงดีจริงแล้วหรือยัง เราเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงมาพร้อมกับแอปเปิลลูกหนึ่งที่ตกลงสู่หัวของนักวิทยาศาสตร์ นามเซอร์ไอแซคนิวตัน เขาสังเกตถึงผลแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุต่างๆในโลก แล้วอธิบายว่า วัตถุทุกอย่างจะออกแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ยิ่งวัตถุมีมวลมากก็ยิ่งมีแรงดึงดูดที่สูง เหมือนกับแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกอย่างในโลก สิ่งหนึ่งที่สังเกตและเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องแรงโน้มถ่วงก็คือ น้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลงคือปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และลดลงเป็นช่วงๆในแต่ละวัน โดยเกิดจากแรงดึงดูดระหว่างมวลของดวงจันทร์และโลก ซึ่งเราจะสรุปได้ง่ายๆว่าแรงโน้มถ่วงนั้นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง เป็นแรงสากลที่มีทั่วไปทั้งจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นแรงที่โลกดึงดูดตัวเราไม่ให้หลุดไปจากโลก โลกดึงดูดดวงจันทร์ หรือการที่โลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ก็ล้วนแต่เป็นแรงดึงดูดเดียวกันทั้งหมด ซึ่งเราเรียกแรงเหล่านี้ว่า แรงโน้มถ่วง
กราวิตี้นั่นเอง
เดี๋ยวเราจะดูคุณหนุ่ย เราจะดูคุณหนุ่ยหลุดโลกกันนะครับ นี่คุณหนุ่ยอยู่ในอุโมงค์กาลเวลาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวจะให้คุณหนุ่ย เล่นห้องโลกเสมือนจริงนะครับสัมพันธ์โลกในอนาคต อ๋อโอเคครับ อีกสิบนาทีครับใช่ <laughs> ผมว่าคุณหนุ่ยน่าจะออกมาแล้วอ้วกอะไรวันเนี้ย คุณหนุ่ยเขาจะจินตนาการสูงอยู่ละ ใช่ใช่หมดเวลาที่คุณหนุ่ยจริงๆ เป็นเครื่องเล่นที่สมกับ คุณหนุ่ยมาก ใช่ใช่ เหมือนเหมือนเข้าไปในมิติกาลเวลาปะ
ตอนแรกที่ผมทะลุมิติเข้าไปครับแล้วผมไปโผล่ที่ท่าเรือแหลมฉบัง
จริงปะเนี่ย
คือไปแค่ที่เดียวเองจริงๆมันมีหลายที่ครับ
แต่เวลาจำกัด
ใช่
โอ้นี่ไปที่เดียวนานขนาดนั้นเลย
ใช่ไปดู
ผมรอคุณสองวันอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ไปดูคนขึ้นของส่งของไปสิงคโปร์ครับ
ไม่ใช่ละ
อ้าวจริง ไปโผล่ได้แบบ อี ซี ซี อะไรเงี้ยครับ
คือแบบ มันน่าอยู่อ่ะแบบโอ้โหครับ
อืม คือแม่งก็มันก็จะอ้วกเหมือนกันนะครับเนี่ย
โลกแบบ โลกแบบดิจิตอลไม่เว้ยคือคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณใส่แว่น
เออ
วี อาร์ อยู่ใช่ไหม
อ่า
แล้วเลเซอร์มันยิ่งมาวิ่งมามันทะลุตัวคุณเนี่ย
ครับ
คือมันแบบแบบ แล้วมันจะ slow อ่ะมันจะทำให้เรา The Matrix อ่ะเข้าใจปะ
ครับ
แล้วคือพอมันยิ่งเข้ามาฮะมันจะพอมันโดนเราแค่นิดเดียวมันจะเหมือนกับว่า ในเกมอ่ะมันจะแบบว่าเราต้องแบบว่าอย่างเงี้ยเข้าใจปะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบ
ยังไงครับ
เนี่ยเข้าใจไหม
คือบอกเลย
Space
ผมเจออพอลโลสิบเอ็ดด้วย
ที่ดวงตาคุณเมื่อกี้นะที่เข้าไปในอุโมงค์นะ
เออ ใช่ครับ
ถามจริงมันมีอะไรทำไมคุณไม่บอกอ่ะ
มันมีหลายที่มี
ทำไมคุณต้องกัก
มีอพอลโลสิบเอ็ดมีอ่าคือ
คุณเลือกได้ว่าคุณจะไปไหน
ใช่ คือพูดตรงๆก็อยากจะอ้วกเหมือนกันนะตอนเนี้ย
ก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับ The Matrix ใช่ไหมที่คุณสามารถ
อ่า
เป็นโลกจำลองอ่ะ
มาได้นะครับเหมาะกับการพาครอบครัวมาแต่ส่วนใหญ่ทัศนศึกษาลงบ่อยนะครับที่นี่
น่าจะเป็นศาสนาศึกษาเพราะว่าเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะ วันนี้เราก็อยู่เราก็พามาที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์ Space Inspirium นะครับ
เป็นอุทยานแห่งนวัตกรรมอวกาศนะครับ
อ่า ถือว่าถูกใจมาก บ๊ายบาย ครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ